สวัสดีครับวันนี้นะครับ พาเจ้าคุณมาดูหนังนะครับเนาะ ดูหนังสัปเหร่อนะครับเนาะ โอ้ตายแล้วปะโซก็มาเจ้าคุณ เจ้าคุณก็มาด้วย <laughs> ฮะ อะไรนะเจ้าคุณ
เอาป๊อปคอร์น
ฮะ
เอาป๊อป
กินอะไร
กินป๊อป
กินป๊อปคอร์น ตายแล้วเจ้าคุณเอ้ย ตอนนี้ ทำอะไร
สมาชิก
ฮะ
เอ้าทำไมมันไม่อ่าน สมาชิก
โอ
มัน้ไม่อ่าน
เจ้าคุณ
สับปะเลอสับปะ สับประหลาดสับประหลาดใช่ไหม
มันเป็นยังไงเจ้าคุณตัวนี้นะ
อันนี้นะหนังสับประหลาด
<laughs> มาโซก็มาด้วยมาริโอก็มาด้วยนะครับพี่น้องเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
วันนี้นะ ไปไป ไปเข้าห้องน้ำเร็วๆ <laughs> เจ้าคุณได้มาดูหนังแล้ววันนี้ เป็นรอบกี่ทุ่มนี่นะ ฮะ
รอบสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ ทุ่มแล้วมั้ง รอบสองทุ่มครึ่ง นะครับที่โรบินสันนะครับวันนี้เรามาริโอก็มาด้วยนะครับ
มีสิ่งกินสองด้วย
เจ้าคุณ <laughs> เจ้าคุณ ไปไหนนะ ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี รอบเป็นรอบสองทุ่มครึ่งนะครับ นะครับ ปโซก็มาด้วยวันนี้เนาะ เจ้าคุณอยากดูสัปเหร่อนะครับเนาะ ตามกระแสเจ้าคุณ <laughs> เออ เดี๋ยวนะเจ้าคุณ
ซื้อซื้อแล้วก็เอาไปกินในหนังเลย
ฮะ โอ้
ไปหาดูแถวนั้น
ไปดูอะไรเจ้าคุณ ฮะ มันจะไปดูอะไรนะ เจ้าคุณ เจ้าคุณ เอ่อเข้าดูกี่กี่ทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง ตายแล้วเจ้าคุณ เอ่อเป็นยังไง มามาครั้งแรกใช่ไหมนี่
ไม่ครั้งสองครั้งแรกเคยดูนาคีแล้วอันนี้ดูสับปะรด
ไม่เคยมาดูที่นี่ไง มาครั้งแรกที่นี่นะที่โรบินสันนะใช่ไหม
ได้ ป้าไปกินข้าวเหรอป้า
ตอนนั้นไปตอนนั้นเราไปดูที่อะไรนะ
บิ๊กเอ้ยบิ๊กซี
เยอะบิ๊กซีตรงหน้าบิ๊กซีเนวาดา เนวาดาเนาะมากับพี่โออืม
อันนี้น่ะปีเดเตอร์ใช่ไหม
เนาะเจ้าคุณ
ปีเดเตอร์เหรอ ไป ไปดูสัตว์ประหลาด ใช่ไหม
ฮะ
ดูสัตว์ประหลาด
อะไร
จาก
โอ้ยเจ้าคุณ
ข้าว ซี
พระโชก็มาด้วยวันนี้เนาะ <laughs> เออนะ ข้าวก็ยังไม่ได้ทานเลยนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าว เออเป็นรอบ สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะของวันนี้นะครับไปจี เจ้าคุณก็ มาเป็นครั้งแรกนะครับในโรงหนังนี้นะ เรามาดู ตอนนั้นเราไปไปดูที่อัน อันเนวาดาเนาะ เนวาดา เจ้าคุณ
อีกสองชั่วโมงห้านาที
ตอนนี้กี่
อีกสองชั่วโมง
อีกตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
กลับบ้าน
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเจ้าคุณ
อีเบครับ หนึ่งทุ่ม
ฮะ
ไม่รู้หนึ่งทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้
โทรศัพท์เอามาไหม
นะ
โทรศัพท์เอามาไหม
ไม่มีขอยืม
กี่ทุ่มแล้วป้าโช อืมทุ่มยี่สิบเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง
ไม่จริง
ไม่เล่นเล่นนะมันเล่นนะสองชั่วโมงห้านาที
ใช่
ใช่
อืม
นาน
สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแหละ
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ถ้าผีผีถ้าถ้า
<laughs> กลับถึงบ้านเที่ยงคืน
ปะปะโซกลัวผีแบข้าวแน่นอน
หืม
นั่งคนเดียว
<laughs> ถ้าถ้ามันมาจริงๆปะโซ
เลอะ
<laughs>
อืม
ปะโซก็จะขอหวย
มะขามกับมะตูมมาดูเลยนะเจ้าคุณ เจ้าคุณ มาถามะขามกับมะตูมมาดูเลยนะ เจ้าคุณ มะขามกับมะตูมมาดูเลยนะ
ผีอยู่
เฮ้
ที่อยู่ ที่อยู่
เป็นยังไงเป็นยังไงเจ้าคุณ เพิ่งมาเคยดูครั้งแรกนะเนี่ยที่นี่นะเจ้าคุณ อืม <laughs> เป็นยังไงดีใจไหมวันนี้เจ้าคุณ ดีใจ อืม โอ้ยรองเท้าก็ขาดพี่น้องก็ตายแล
รอง้เท้าขาด
ว <laughs> ที่กากมาก
รองเท้า รองเท้าอีพอน
อืม
<laughs>
รองเท้า
นั่นก็ขาดเลย
อืม <laughs> รองเท้าคนละสี
รองเท้าดีๆก็ไม่ใส่
โอ้เจ้าคุณ
ซื้อใหม่เลยวันนี้นะ
เออ
ซื้อรองเท้าใหม่เลย
ซื้อใหม่เลยซื้อรองเท้าใหม่เลย
ที่หยดที่หยดเพื่อนไม่สนิท
ตอนนี้ก็ทุ่มยี่สิบแล้วนะเอ่อปะโซเนาะ คนก็ เยอะอยู่เนาะปะโซเนาะ มาดูหนังเนาะปะโซ
คนซื้อป๊อปคอร์นให้เลย
อืมบรรยากาศนะ พี่แดงไปไปไหนไปไปโซวันนี้
ฮะ
พี่แดงไปไหน
พี่แดงแกไปดูนี่แหละมาดู อะไรนะมาดู นี่แหละไฟที่เราดูตะกี้
โอ้งานแห่ปราสาทพึ่งจะไปไปดูไฟ
เออ เออมาดูมาแห่ปราสาทพึ่งนี่แหละแกมาเห็นเห็น
เออ ไปดูไฟดูนี่ก็ได้ถ้าจะดูไฟนะ
แกไลฟ์สดอยู่
เขาแห่ปราสาทพึ่ง
อ่าแห่ปราสาทพึ่งแกมาอยู่
<laughs> มาดูไฟอ้าว
เห็นเห็นแก
ไปดูไฟ
เห็นแกไลฟ์สดอยู่นะที่ปราสาทพึ่ง
เออเขาแห่ปราสาทพึ่งวันนี้นะป้าแดงไปนั่น
เห็นนั่งไลฟ์อยู่
อืม
เอาอะไรล่ะเขียนอะไร
หืม ทำอะไรอีกทีนี้นะ
มาเอาตัดมาเอง
ฮะ
ห้าคนนะ
เขาบอกว่านั่งใกล้อยู่ค่ะ นั่งไปเถอะ
ตอนนั้น
นั่งด้วยกัน
โอ้ตอนนี้คือเลือกที่นั่งหมดนี่นะ
เจ้าเรา
ใช่เลิกที่นั่ง
เปรี้ยวเรานั่งหน้าสุดละ
โอ้เลือกที่นั่ง ตอนนี้สิบเก้ายี่สิบสี่แล้วนะครับ สองทุ่มสามสิบ นะเจ้าคุณ เจ้าคุณ ได้มาดูแล้ววันนี้
ที่ไหน
แล้วก็เปิดเรียนแล้วนี่
อ๋อนอกมาแล้วตอนนี้บอก อ่ะแล้วแล้วตะกี้ไปทำอะไรมา
ก็ทำบัตรสมาชิก
พี่แดงไม่อยู่พี่น้องพี่แดงไป
เพื่อที่จะได้ ได้น้ำ
งานแห่ปราสาทพึ่งนะครับวันนี้เนาะ
และส่วนลดใช่ไหม
จะเอาน้ำใช่ไหมส่วนรถ
โอ้ทำบัตร อันนี้เขาเรียกทำบัตรอะไรนี่
ทำบัตร ทำบัตรสมาชิกยี่สิบบาทก็จะได้ส่วนลด
โอ้
แล้วก็น้ำ
แล้วก็น้ำ
โอ้ทำบัตรสมาชิก
เอาป๊อปคอร์นได้ไหม
อืม
ป่านเพื่อนสิมาดู
อืม
ปีนึงก็รอบ
ในรอบกี่ปีแล้วนี่ไม่ได้มาเนาะ
ห้าปี
ห้าปี อืม เผื่อเจ้าคุณอยากมาเนาะเจ้าคุณ
นี่ไงรัก
อืม ป้าแดงไม่โทรหาป้าแดงเนาะ
พ่อก็ยังมาอยู่นะแต่ถ้ามาเรามาเรามากลางวันอ่ะ
ฮะ อืมพวกก็อยากมาเนาะ
พ่อจะมาด้วยอยู่
นี่บินล่าฝัน
อะไรเจ้าคุณมีหนังเรื่องอะไรบ้างนี่
บินล่า
อืม หลายเรื่องอยู่นะเจ้าคุณเนาะ
มา ได้ส่วนลด
อืม
ได้ส่วนลดตั้งเยอะ
นะครับ
จากแปดร้อย
จากเป็นร้อยเหลือหกร้อยห้าสิบ
เจ้าคุณเอาอะไรมากินวันนี้นะเอาหมากกระบอกมากินนะบ้าง
เพื่อมากระบอกมากิน
เออค่อยมาเอาเข้ามาก็ค่อยลื้อค่อยห้อยไปแหละ
อืม โอ
ค่อยค่อย้ค่อยค่อยมาแล้วค่อย
เจ้าคุณเอากล้วยมากระบอกมากิน
ก็บอกอยู่ก็กลัวแล้วไม่ได้เอามา
เออกล้วยมากระบอกเนาะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้าอ้อมให้ค่า เค เอฟ ซี แล้ว
เออน้าอ้อมบอกว่าจะเลี้ยง
ขอกินด้วยนะเอาปีกมาให้
น้าอ้อมจะเลี้ยงเค
เลี้ยงก่อนเลย
เอฟซี
เลี้ยงก่อนตัดสินเลย
ชุดชุดเท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าเก้า
สามร้อย สามร้อยเก้าเก้าน้าอ้อม
แล้วก็วันที่สามเอ็ดด้วย
อ่าเดี๋ยว
ไม่
เอาอันนี้แหละอันนี้แหละ
กินอันเดียวนี่แหละ
เออ
อันนี้แหละ
กินทีเดียวเลยไม่ต้อง
เออแล้วจะมากินอีกทำไมหลายรอบมาแล้วก็ต้องกินไปเออเสียค่ารถกินหลาย
เออไม่ต้องหลายรอบนะ เออกินรอบเดียวแล้วก็เสร็จเลยนะ เออเจ้าคุณกิน เค เอฟ ซี นะ
ไปกินเลยไหม
อืม
ป้ายายซอมาดูหนังนะยายซอไม่ได้ดูหรอกเขาไม่เป็น
ชุดสามร้อยเก้าเก้าเจ้าคุณบอก
เขาก็มี
แล้วก็มีพนักงานอยู
เออเขาแนะนำ
่ เขาก็แนะนำอยู่น้องพนักงานก็แนะนำอยู่
เพราะว่าถ้าเป็นปกติยายซอก็ซื้อตั๋วแล้วเข้าไปเลยอ่ะ
ถ้าป้าซออยากดูป้าซออยากดูก็น้องๆเขาก็แนะนำอยู่
มีห้าโรงเหรอ
อืม ฮะ
อยู่นี่มันมีกี่โรง
ไม่รู้น่าจะ
อันนี้โรงที่สามนะ มีสี่โรง
เอาเหรอ
อืม
นั่นก็มีนี่อีกเนาะ
มีสี่โรงไง
โอ้ สามโรงสี่โรงเนาะ นะครับอ่านี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับสวัสดีครับ